I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บ็อบบี้ ดันแคนนะครับกำลังหาทีมใหม่เรื่องการย้ายกลับอังกฤษก็มีสโมสรที่ให้ความสนใจก็คือดาร์บี้เคาน์ตี้แฟนๆเคยได้ยินข่าวข่าวของบ็อบบี้ ดันแคนนะครับซึ่งเป็นอดีตกองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเป็นญาติของสตีเวนเจอราร์ดด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นได้อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแต่ก็มีข่าวอยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลโดยที่ตัวตัวอยากจะเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงนะครับแต่เจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าให้ใจเย็นๆอยู่กับสโมสรไปซะก่อนฝึกฝนวิชาก่อนแต่ตัวเขาไม่เชื่อนะฮะณตอนนี้ก็ได้ย้ายไปสู่ฟิออเรนติน่าแต่ล่าสุดนะครับหัวหอกดาวรุ่งที่เป็นญาติของสตีเวนเจอราร์ดในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ซึ่งย้ายออกจากลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนนะครับก่อนไปอยู่กับฟิออเรนติน่าในอิตาลีโดยมีรายงานล่าสุดนะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการย้ายออกจากฟิออเรนติน่าเพื่อกลับยังอังกฤษโดยกำลังหาทีมหรือว่ากำลังเจรจาเรื่องการย้ายทีมกับดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่นะครับโดยทางด้านเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าฟิออเรนติน่านั้นอยากให้บ๊อบบี้ดันแคนได้พัฒนาฝีเท้าตัวเองเสียก่อนภายในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของฟิออเรนติน่าไปก่อนจึงจะดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวนะครับมันก็ต้องเป็นแบบแผนนะอยู่ ยู ยี่สิบสาม ปีก่อนแล้วก็ค่อยไปเป็นชุดใหญ่แต่ดูเหมือนว่าบ๊อบบี้ดันแคนเนี่ยจะใจร้อนอีกแล้วนะฮะโดยเขาอยากจะลงเล่นไวๆทำให้เขาผลักดันตัวเองให้เกิดการย้ายทีมอีกครั้งซึ่งมันก็เป็นแนวทางเดียวที่เขาเคยทำตอนที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าใครเสียมนะฮะสำหรับดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะตอนนี้คุมทีมโดยฟิลิปโคคูซึ่งเป็นตำนานทีมชาติฮอลแลนด์นั้นนะครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างย่ำแย่เมื่อเปิดหัวมาสองเกมนะฮะก็แพ้รวดหมดเลยแถมยังทำประตูคู่แข่งได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับบ๊อบบี้ดันแคนนะครับก็เป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตสักทีนะฮะก็ไม่รู้ว่าอยากจะเล่นชุดใหญ่แต่ก็ต้องมีผลงานให้ประจักษ์ก่อนนะครับถึงจะได้เลื่อนชั้นนะฮะก็ทำอย่างนี้อีกแล้วนะฮะก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะย้ายไปอยู่สโมสรไหนนะครับสำหรับบ๊อบบี้ดันแคน นี่ก็รีบกาลเกอร์ฟันธงฮาร์เวสไม่เหมาะสมกับระบบของเชลซี เจมี่กาลเกอร์ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลนะครับสงสัยในตัวไคไฮสแวตนักเตะค่าตัวแพงระยับของเชลซีว่าจะเข้าระบบการเล่น สี่ สาม สาม ของแฟรงค์แลมพาร์ดวางได้หรือไม่นะครับ โดยแข้งทีมชาติเยอรมันย้ายเข้ามาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์แต่กลับโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยทั้งสองเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมานะครับ โดยในนัดแรกเชลซีเอาชนะไบรตัน สามหนึ่ง แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็ได้ลงสนามไป แปดสิบ นาทีนะครับส่วนเกมที่สองที่แพ้กับลิเวอร์พูล สองศูนย์ ก็ได้ลงสนามไป สี่สิบห้า นาทีหากยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมในการทำประตูหรือแอสซิสต์เลยนะครับ ผมดูไปและอดสงสัยไม่ได้ว่าไคไฮสเวิร์ดเล่นตรงไหนกันแน่เขาเหมาะกับระบบ สี่ สาม สาม หรือเปล่า กาเลเกอร์กล่าวผ่าน Sky Sports เขาดูเหมือนกับนักเตะหมายเลขสิบที่เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วในฟุตบอลสมัยใหม่โดยวิธีการเล่นและผมไม่คิดว่าเขาจะเหมาะกับเชลซีหรอกนะครับ โอซานคาบักแข้งที่จะทำให้ตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลจบอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ปล่อยให้แฟนบอลรอแล้วรออีกสุดท้ายนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิเวอร์พูลก็ได้ประกาศคว้าตัวทั้งตีโก้อคันตรัสจากไบเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และตีโก้โจต้าจากวูล์ฟแฮมป์ตันด้วยค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ โดยทั้งสองนักเตะก็ได้ตอบโจทย์ปัญหาภายในทีมลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี อย่างที่เราได้เห็นในเกมกับเชลซีนะฮะที่ตีโก้สามารถสร้างมิติใหม่ๆให้กับทีมลิเวอร์พูลได้ ตีโก้นะครับสามารถสร้างสถิติในการจ่ายบอลสำเร็จถึง เจ็ดสิบห้า ครั้งพร้อมโชว์คลาสที่แตกต่างออกไปจากกองกลางทั้งหมดของหงส์แดงลิเวอร์พูลแม้จะลงสนามเป็นแค่เกมแรกหลังเปิดตัวไม่กี่ชั่วโมง ขณะที่อีกหนึ่งรายก็คือเดโกโจต้าถึงแม้ยังไม่ได้ลงสนามแต่เขาเองก็ฝากผลงานเอาไว้เห็นแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกและน่าจะสามารถสอดแทรกสลับกันลงเล่นกับสามประสานในแนวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามดูเหมือนหงส์แดงจะมีพื้นที่ว่างให้เสริมทัพอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือกองหลังหลังจากเพิ่งปล่อยเดยันโรเบนออกจากทีมไปแต่ก็ยังไม่มีใครมาแทนที่ เกมล่าสุดโจโกเมสและโจเอลมาติปบาดเจ็บเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เข็นฟาบิโยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแทนแม้เขาจะทำได้ดีและก็มีจังหวะหลุดอยู่บ้างเพราะความถนัดโดยธรรมชาติของเขานั้นคือการเล่นเป็นกองกลางตัวรับเสียมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีข่าวกับไปกันหลังที่แฟนบอลอาจจะไม่เคยคุ้นชื่ออย่างโอซานคาบักของชาลเก้ศูนย์สี่ที่หากได้ตัวมาก็จะทำให้ตลาดนักเตะรอบนี้ของลิเวอร์พูลปิดตัวลงอย่าง perfect แล้วทำไมต้องเป็นกองหลังตัวนี้ทั้งๆที่ในตลาดก็ยังมีตัวเลือกอีกมากมาย โอซานคาบักคือกองหลังดาวรุ่งวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปี ซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้ติดทีมชาติตุรกีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับราชันสีน้ำเงิน จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องการดวลบอลในกลางอากาศการเข้าปะทะสมาธิในเกมรับและการอ่านจังหวะบอลที่ถูกต้องในการเข้าบล็อกลูกยิง เขาอยู่กับชาลเก้ศูนย์สี่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับโดยมีสถิติได้ดวลลูกกลางอากาศถึง ห้าจุดสี่หก ครั้งต่อเกมซึ่งสามารถเอาชนะด้วยสถิตินี้ถึง เจ็ดสิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เลย ขณะที่สถิติการเข้าสกัดบอลโดยเฉลี่ยแล้วโอซานคาบักทำได้ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกม และการเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายก็ทำไปได้ถึง สามจุดหก ครั้งต่อเกมซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับกองหลังของลิเวอร์พูลอย่างโจโกเมสแล้วเขาเองก็ทำได้ดีกว่าในแทบทุกด้าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับนั่นก็คือการที่โอซานคาบักเล่นได้อย่างมีแววว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นกองหลังระดับท็อปของโลกได้ในอนาคตโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในมือของเจอร์เก้นคล็อปป์ด้วย ซึ่งหากโอซานคาบักเข้าทีมจริงๆเขาก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลหรอกนะครับแต่จะสามารถกลายเป็นส่วนเสริมในยามที่ขาดแคลนกองหลังเช่นนี้ แต่ก็ดูว่าสุดท้ายแล้วหากจะมีการเจรจาเกิดขึ้นจริงๆค่าตัวที่ชาลเก้ศูนย์สี่ที่ตั้งเอาไว้จะเป็นใจหรือไม่อย่างไรก็ตามหากได้เข้ามาสู่ทีมแล้วก็จะมาทำให้ขุมกำลังหลักของลิเวอร์พูลแน่นปึกในทุกตำแหน่งพร้อมที่จะไล่ล่าแชมป์ทุกแชมป์ในฤดูกาลนี้ต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเขาเองนะฮะมีไอดอลเป็นเวอร์กิลฟานไดด้วยนะครับสำหรับโอซานคาบักส์ อาริชอนเบเกอร์สุดภูมิใจเซฟจุดโทษช่วยทีมชนะแบบคลีนชีต อาริชอนเบเกอร์นะครับจอมหนึบพ่อหมีของลิเวอร์พูลกล่าวสุดภูมิใจที่เซฟจุดโทษช่วยทีมเอาชนะเชลซีได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบเก็บคลีนชีต ลิเวอร์พูลนะครับมาเสียจุดโทษกับเชลซีในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ของเกมซึ่งถือว่าเป็นจังหวะสำคัญเพราะทีมสิงห์บลูกำลังพยายามกลับมาสู่เกมให้ได้หลังถูกนำอยู่ สองศูนย์ อย่างไรก็ตามในจังหวะนั้นจอร์จินโญ่เพชรฆาตประจำทีมเชลซีที่แทบยิงไม่เคยพลาดเลยนะฮะในการทำหน้าที่ในการยิงจุดโทษแต่กลับยิงไปถูกอาริชอนเบเกอร์เซฟได้ด้วยปลายมือนะฮะทำให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นจากการเสียประตูและรักษาสกอร์นำไว้ สองศูนย์ จนจบการแข่งขัน เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของอาริชอนเบเกอร์กันหน่อยนะครับผมมีความสุขจริงๆเพราะใน Community Shield พวกเราแพ้จุดโทษและเมื่อผู้รักษาประตูไม่ได้เซฟอะไรเลยมันทำให้คุณรู้สึกแย่และคุณก็รู้สึกว่าน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้นถ้ามันทำได้ อาจมีบางสิ่งเกิดความแตกต่าง แต่ความลับยังคงดำเนินต่อไปการรู้ว่าคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องมันเกิดจากที่พวกเราทำมันด้วยกันทั้งผมจอห์นอาร์เธอร์เบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูแจ็คโรบินสันผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูและทีมวิดีโอ มันรวมถึงการเข้ามาถึงบอลก่อนไม่ให้เชลซีได้ซ้ำตอนเซฟซึ่งเจมส์มิลเนอร์และเวอร์กิลฟานไดส์ก็ทำได้ดีจริงๆและนั่นแสดงเห็นถึงความมั่นใจที่ผมป้องกันจุดโทษได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับขอเชิญแฟนๆนะฮะร่วมสนุกด้วยการกด Subscribe The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้และชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นสองช่องทางนะฮะรับรองว่ามีแต่ข่าวเข้มข่าวข้นของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็ขอออกความคิดเห็นในแง่ของบ๊อบบี้ดันแคนอีกนิดหน่อยนะครับการทำตัวแบบนี้ไม่ดีเอาซะเลยไม่น่ารักเอาซะเลยนะครับเป็นเด็กก็ควรจะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับสำหรับบ๊อบบี้ดันแคนก็ต้องก้มหน้าก้มตาซ้อมให้เขาเห็นความสามารถด้วยตัวเขาเองนะครับไม่ใช่มางองแงแบบนี้นะครับถ้าไปอยู่ทีมไหนก็ไม่อยากจะได้นะฮะก็ฝากนิดหนึ่งด้วยแล้วกันสำหรับไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Let me lay it down into your Up I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from